สวัสดีนะคะ วันนี้มีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ก้อยผลิตคลิปดีๆต่อไปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะ สำหรับผู้หญิงบางคนคำที่เฝ้ารอและอยากได้ยินที่สุดอาจจะเป็นคำสั้นๆง่ายๆแค่คำว่ารักนะคะ แต่ผู้ชายกลับไม่ยอมพูด เหตุผลของผู้ชายไม่ซับซ้อนอาจจะแค่เป็นคนปากแข็งหรือเป็นคนขี้อาย เขาคิดว่าการกระทำบอกทุกอย่างแล้ว แต่ถ้าเราไม่มั่นใจอยากรู้ว่าเขารักหรือไม่รักวันนี้ก็มีเพื่อนๆมา จะพาไป อ่านใจผู้ชาย 6 วิธีอ่านใจผู้ชายปากแข็งว่าเขารักคุณหรือเปล่า มาเริ่มกันที่ 1 ติดตามความเคลื่อนไหวบนโซเชียลข้อนี้สำหรับคู่ที่ยังไม่ได้คบกันนะคะ ถ้าไม่มั่นใจว่าเขากำลังจีบเราอยู่หรือเปล่า พฤติกรรมข้อนี้มันบ่งบอกได้ว่าไม่ว่าคุณจะโพสอะไรจะอัพอะไรลงเขาต้องมาตามกดไลค์รัวๆ บ้างก็ย้อนกลับไปไลค์รูปเก่าๆ การกดไลค์ทุกรูปไม่ใช่การคุกคามนะคะ แต่เป็นการกดไลค์ให้คุณ 2 บอกรักโดยไม่ต้องพูดคำว่ารัก เช่น อยู่กับเรา เรามีความสุขจัง อยู่กับคุณเนี่ยมีความสุขจัง หรือไม่ก็ลองกลับไปส่องกระจกดู หรือบางทีเขาอาจจะให้เพลงสื่อรัก บางครั้งเขาร้องเขาอาจจะไม่อยากให้เรารู้ว่าเพราะหรือเปล่า แต่เขาอยากให้เราอิน รักนะ แต่ไม่กล้าบอกอะไรประมาณเนี้ย 3 ไปเป็นเพื่อนหน่อย ดูหนังฟังเพลงกินข้าว นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นเพื่อนก็คงนึกว่าชวนไปเป็นแฟนใช่ไหมคะ วิธีที่ 4 ก็คือเขาใส่ใจทุกรายละเอียด ถ้าเขาไม่รักก็คงไม่ใส่ใจทุกรายละเอียด ถ้าเขาทักเวลาที่เราตัดผมมาใหม่พร้อมลงนิดหน่อย หรือมีของที่เราชอบมาฝาก แปลว่าเราคือคนสำคัญแล้วนะคะ 5 แสดงความเป็นเจ้าของ หวง ห่วง หึง ถ้าไม่รักไม่ถาม หัวร้อนโดยไร้สาเหตุ แสดงความเป็นเจ้าของทุกทีทุกเวลาที่มีเพศตรงข้ามมาอยู่ใกล้เรา หรือแค่ผู้ชายมองเราแบบเนี้ย ฟันธงได้เลยว่าหนุ่มคนนี้รักเรานะคะ แต่เขาอาจจะขี้อายนั่นเอง แล้วเพื่อนๆที่ ไม่รู้พอจะเดาๆทางได้แล้วใช่ไหมคะว่าเขารักเราหรือเปล่า คนที่เขาไม่พูดว่ารัก เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปบังคับคาดคั้นเอานะคะ เพราะว่าผู้ชายบางคนก็ปากแข็งอยากใช้การกระทำมากกว่า แล้วบางครั้งที่เราไปถามเขาว่าเขารักเราไหม บางทีผู้ชายเขาก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เขากระทำแสดงออกมานี่คือดูไม่ออกเลยเหรอว่าเขารักอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปถามหรอกเนาะว่ารักเราไหม สังเกตจากการกระทำ ถ้าเราได้อยู่ใกล้เขาได้เห็นหน้าเขาได้มองรอยยิ้มของเขา เหนือสิ่งอื่นใดได้อยู่บนโลกใบนี้ได้ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้หายใจร่วมกัน อยู่บนโลกใบนี้ แค่ได้เห็นรอยยิ้มของกันและกันก็มีความสุขมากพอแล้วเนาะ ส่วนก้อยอะสังเกตอีกที่หนึ่งคือก้อยคิดว่าเขารักก้อยแน่ๆ <laughs> ก็คือเวลาเราจะเข้าไปหาเขาเนี่ย คือ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขาพี่เขาน้องเขาก็จะบอกจะเรียกเขาให้รู้ว่าเรามาอะไรเงี้ยนี่ก็ มันก็ แสดงว่าเราก็ต้องพิเศษสำหรับเขาแหละจริงไหม แล้วก็เขินกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาแชร์ กันได้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าจะมาคุยกัน อยากถามอะไรก็ถามใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวมาตอบแน่นอนตอบทุกคำถามใน YouTube เลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ